สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาดู ข้าวครับผม ปีนี้ฝนทิ้งช่วงนานมากครับผม ดูครับหญ้าขึ้นหมดเลยครับผม ดูครับ ข้าวกำลังพอดีฝนตกวันสองวันนี้ครับผม ต้นข้าวก็เลยสดชื่นหน่อยครับ พามาดูสระครับ น้ำก็จะเต็มแล้วครับผม ฝนทิ้งช่วงนานมากครับ เกือบเป็นเดือนครับผม นี่ข้าวก็เพิ่งจะได้น้ำฝน2 วันครับผมกับเมื่อคืนนี้ ปีนี้ยังไม่ได้ปลูกผักครับผม ดูครับข้าว ฝนแรงมากครับ ปีนี้ครับทิ้งช่วงนานครับผม ปีที่แล้วข้าว สวยกว่านี้ครับผม ฝั่งนี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วครับผม ดูครับ ดูครับฝั่งนี้ก็ตัด หลังจากโดน ฝนแรงครับ เพิ่งก็ตัดใบครับผม นี่ก็เริ่มมีน้ำแล้วครับผม เพราะ ฝนเพิ่งจะตกได้2 วัน นี่ยังไม่ใส่ปุ๋ยครับผม ดูครับผม ปีนี้แล้ง <coughs> กว่าปีที่แล้วครับผม ปีที่แล้วนี่ ข้าวงามกว่านี้ครับผม อันนี้เหลือง ฝั่งนู้นเหลืองครับผม ดูครับ วันนี้ก็ครึ้มครับ แต่ยังไม่ตกครับ นี่ต้องรออีก รอน้ำอีกครับผม ดูครับผม ฝั่งนี้เป็นนาโนนครับผม นาดอนครับผม ปีนี้เหมือนเหมือนกันหมดครับผม ดูครับ ตอนนี้ก็เพิ่งกระตัด ก็ขอเอาใจช่วยชาวไร่ชาวนาด้วยครับผม ขอให้ฝนฟ้าตกมาเร็วๆครับผม เพื่อต้นข้าวจะได้มีน้ำ ดูครับ ปีนี้แล้งจริงๆครับ ปีนี้ครับผม ทิ้งช่วงนานมากครับผม ครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพลินชาแนล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม